โอ๊ย รู้สึกไม่สบายจังเลย ปวดหัว ตัวร้อน มีอาการไอด้วยเหรอเนี่ย โอ๊ย ปวดท้องอีกแล้ว ทำยังไงดีนะ อ๋อ นึกออกแล้ว ต้นหูเสือมีประโยชน์
โรคความผิดปกติของการทำงานของระบบทางเดินอาหาร เป็นโรคที่เกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะคนวัยทำงาน ซึ่งมักใช้ชีวิตเร่งรีบ ขาดการออกกำลังกาย และมีภาวะเครียดสูง เกิดจากความผิดปกติของอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหาร เช่น มีเนื้องอก มีการอักเสบ มีแผล หรือเกิดจากความผิดปกติของการทำงานของทางเดินอาหาร หรือเรียกว่า Function จี ไอ Disorders Motility Disorder Visceral Hypersensitivity โรคกรดไหลย้อน โรคท้องผูกเรื้อรัง อาการของโรค ได้แก่ หอบหืดเรื้อรัง เจ็บแน่นหน้าอก ท้องเสีย
โดยสมุนไพรหูเสือมีชื่อพ้องคือ เพกแคนทัส แอมโบนิคัส ชื่อสามัญ อินเดียนโบราช และชื่อวงศ์ ลาเมียซีอี
ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ โดยหูเสือเป็นไม้ล้มลุก ลำต้นอวบน้ำหักได้ง่าย ลำต้นและกิ่งค่อนข้างกลม ต้นอ่อนมีขนหนาแน่น โดยใบจะเป็นใบเดี่ยวสีเขียวอ่อน ใบรูปไข่กว้างค่อนข้างกลม หรือรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าค่ะ ส่วนของยาที่ใช้รักษาโรค ในส่วนของใบ กินบำรุงร่างกาย แก้ไอเรื้อรัง แก้หอบหืด หรืออาจจะนำไปต้มกิน เพื่อรักษาทางเดินปัสสาวะอักเสบได้ค่ะ ในส่วนของใบอ่อนและยอดอ่อน สามารถใช้ใบขยี้ดมเพื่อแก้หวัดคัดจมูกได้ค่ะ ข้อบ่งใช้ บรรเทาอาการอาหารไม่ย่อย ปวดท้อง เจริญอาหาร บรรเทาอาการในทางเดินหายใจ แก้ไอเจ็บคอ อาการสะอึก และใช้ป้องกันไข้หวัดในเด็กได้ค่ะ
ขนาดและวิธีใช้ ใช้ใบสดประมาณ สี่ถึงห้า ใบ นำมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปต้มกับน้ำหนึ่งลิตร กินครั้งละครึ่งแก้ววันละสามเวลาค่ะ โดยให้กินก่อนนอนหรือหลังอาหาร สักสองวันนะคะ ส่วนตำรับยาแก้ไอในเด็ก ให้นำใบหูเสือมานวดกับเกลือ คั้นเอาน้ำใส่ช้อนทองเหลืองอุ่น ให้เดือดแล้วนำมาให้เด็กกินค่ะ
ส่วนประกอบในการทำสมูทตี้ใบหูเสือก็จะมีน้ำผึ้งนะครับ มีเกลือ มีน้ำมะนาว และขาดไม่ได้ก็คือใบหูเสือนั่นเองครับ ปิดท้ายเราก็เติมใส่ได้คือน้ำแข็งนะครับ หลังจากนี้ก็ปั่นให้รวมตัวเข้ากัน เราก็จะได้สมูทตี้ใบหูเสือพร้อมดื่มแล้วละครับ
ใบหูเสือมาแบบนี้แล้วค่ะจากนั้นเราก็นำใบหูเสือไปล้างน้ำทำความสะอาดหลายๆน้ำเลยนะคะ
วิธีการทำชาหูเสือ
ค่ะ เพื่อเอาฝุ่นที่จับอยู่กับใบหูเสือออกให้สะอาดเลยค่ะ ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วค่ะ เราก็จะเด็ดใบหูเสือออกแบบนี้ค่ะ วิธีการต้มค่ะ เพนก็จะต้มประมาณ หกเจ็ด ใบค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นกิ่งอ่อนๆหรือว่ายอดอ่อนๆ เราก็จะใส่ไปแบบนี้เลยค่ะ หรือใครต้องการเข้มข้นเราสามารถใช้ แปดถึงเก้า ใบได้เลยนะคะ ค่ะ พอเราได้แบบนี้ จากนั้นเราก็ นำไปต้มกันเลยค่ะ เราก็จะใส่น้ำไปทั้งหมดสองแก้วค่ะ ใส่น้ำสองแก้วต่อใบหูเสือแปดใบค่ะ เราจะใส่ใบหูเสือลงไปแบบนี้เลยค่ะ พอเรานำใบหูเสือมาต้มแล้วค่ะเพนใส่น้ำไปสองแก้วกับใบหูเสือแปดใบค่ะ จากนั้นเราก็จะต้มใบหูเสือให้เหลือน้ำประมาณหนึ่งแก้วค่ะ เพื่อความเข้มข้นค่ะ พอเราต้มน้ำใบหูเสือมาได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ น้ำของเขาก็ลดปริมาณลงเหลือประมาณหนึ่งแก้วแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดเตาเลยค่ะ พอเราต้มเสร็จแล้วค่ะ เราก็มาเทน้ำหูเสือ ลงแก้วได้เลยค่ะ
องค์ประกอบทางเคมีนะคะ เราจะพบสารสำคัญได้แก่ น้ำมันหอมระเหย ไทมอล คาวิไดวอล แกมมาเทอร์ปีนค่ะ แล้วก็ไซเทอรีนค่ะ ในส่วนของการศึกษาทางคลินิกของต้นหัวเสือนะคะ ได้มีการศึกษาความอยากอาหารค่ะ โดยจะศึกษาการกระตุ้นความอยากอาหารของหูเสือนะคะ ในอาสาสมัครสุขภาพดีจำนวน สามสิบสอง รายค่ะ โดยจะเป็นเพศชาย ยี่สิบสี่ คน แล้วก็เพศหญิง แปด คนค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม กลุ่มละ แปด คนค่ะ โดยให้แต่ละกลุ่มเนี่ยมีอาสาสมัครชาย หก คน แล้วก็อาสาสมัครหญิง สอง คนค่ะ โดยกลุ่มที่หนึ่งนะคะ จะเป็นกลุ่มควบคุมค่ะ แล้วก็กลุ่มที่สองถึงสี่เนี่ยจะให้ทำการดื่มน้ำคัดสดจากใบหูเสือนะคะ ที่ความเข้มข้น สิบสอง สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับค่ะ โดยจะให้ดื่มน้ำเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตรนะคะ จากนั้นน่ะทิ้งไว้ สามสิบ นาที แล้วก็ทำการนำมาตรวจเลือดค่ะ เพื่อเก็บตัวอย่างนะคะ และก็จะประเมินความอยากอาหารของอาสาสมัครค่ะ โดยจะใช้แบบสอบถามที่ชื่อว่า Visual Analog โดยผลจากการทำ Visual Analog Scale นะคะ พบว่าอาสาสมัครที่ดื่มน้ำคั้นสดของใบหูเสือที่มีความเข้มข้น สิบสอง และ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีค่าระดับฮอร์โมนเลปตินค่ะ ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้มีหน้าที่ในการควบคุมความอิ่ม หรือทำให้ไม่อยากอาหารลดลง โดยกลุ่มที่ดื่มน้ำคั้นสดของใบหูเสือที่มีความเข้มข้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีความลดลงอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับกลุ่มตัวอย่างค่ะ แต่ในกลุ่มที่ดื่มน้ำคั้นสดของใบหูเสือที่ความเข้มข้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ พบว่าระดับฮอร์โมนเลปตินเนี่ยจะมีค่าเพิ่มสูงขึ้นสอดคล้องกับผลกระทบ การประเมินความรู้สึกอยากอาหารของอาสาสมัครค่ะ โดยพบว่าอาสาสมัครในกลุ่มที่ดื่มน้ำคั้นสดของใบหูเสือที่ความเข้มข้น สิบสอง และ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี้จะมีความรู้สึกอยากอาหารเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุม แต่ในกลุ่มที่ดื่มน้ำคั้นสด ของใบหูเสือที่มีความเข้มข้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี้จะมีความอยากอาหารลดลงจากผลการทดลองค่ะ แสดงให้เห็นว่าการดื่มน้ำคั้นสดของใบหูเสือมีฤทธิ์กระตุ้นความอยากอาหารได้ แต่การดื่มที่ความเข้มข้นสูงเกินไปจะทำให้ร่างกายรู้สึกอิ่มค่ะ และขนาดความเข้มข้นที่เหมาะสมสำหรับดื่มเพื่อกระตุ้นความอยากอาหารก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และยังมีรายงานผลการศึกษาวิจัยในต่างประเทศ อีกหลายเรื่องนะคะ เช่นน้ำมันหอมระเหยที่มีฤทธิ์ในการต้านเชื้อแบคทีเรีย หรือ น้ำยาสกัดจากเนียมหัวเสือสามารถยับยั้งการหดตัวของกล้ามเนื้อเรียบได้ค่ะ ยังยับยั้งเชื้อราและก็ยับยั้งยีสต์ได้อีกค่ะ ทดสอบความเป็นพิษ พบว่าน้ำยาสกัดจากต้นหูเสือทั้งต้นโดยใช้เอทานอล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อฉีดเข้าช่องท้องหนูถีบจักรในอัตราสูงกว่า หนึ่ง มิลลิกรัม ทำให้หนูตายถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ามีความเป็นพิษมาก
ข้อแนะนำและข้อควรระวังและอาการไม่พึงประสงค์ ในสตรีมีครรภ์และสตรีที่ให้นมบุตรไม่ควรรับประทานต้นหูเสือ รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปต่างๆจากต้นหูเสือค่ะ และในผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ต้นหูเสือ และไม่ควรรับประทานส่วนต่างๆของต้นหูเสือ ทั้งรับประทานแบบสดๆ หรือรูปแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆของต้นหูเสือ ในปริมาณที่มากและนานจนเกินไป เพราะอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาวได้ค่ะ วิจารณ์และสรุปผล หูเสือมีสรรพคุณในการรักษาไข้หวัด แก้ไอ คออักเสบ แผลไฟไหม้ แก้อาการท้องอืด ช่วยขับลม และจากผลการวิจัยทางเภสัชพบว่า สารสกัดจากต้นไม้หูเสือมีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย เชื้อยีสต์ และเชื้อราได้ค่ะ โดยมีน้ำมันหอมระเหย คาร์วาคอล ซิเพอรีน ไทมอล และเทอร์ปีนค่ะ